เออตัวละตัวละสิบห้า
ตัวละสิบห้า
ตัวละหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาทเท่ากับสองตัวสามหมื่น
แม่น แม่น
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับ อ่าลูกสาวพี่น้องเอ้ยกับน้องเอเบลพี่น้องเนาะ อ่าทุกสบายดีอยู่ล่ะลูก
ไหว
อ่าสบายดี <laughs> อ่ากับตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป้าโตเนาะจักสิเป็นจังไดมื้อนี้ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็บ่เชียงก็สิตอนเช้าพี่น้องเนาะบ่เชียงสิเข้าไปหาน้องบิวดี้พี่น้องเอ้ย ก็พอดีอ่าลูกสาวก็อยากไปนํพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่เฮือนของบ่เตียงทองเฮาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นเนาะ โดยอ่าบ่เชียงสิเข้าไปหาน้องบิวดี้มื้อนี้พี่น้องเนาะอ่า ก็มีทางอ่าแม่ฮักพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าฝากเงินจำนวน อ่าห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เชียงสิไปมอบให้ทางบิวลี่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องบิวลี่ก่อนหน้าน่ะบ่สำบายไปซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางแม่ก็ได้ส่งเงินจำนวนนี้พี่น้องเนาะสิไปมอบให้ทางน้องบิวลี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่าใช้ ค่ายาพี่น้องเนาะทานยาทานหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้อการใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะจังไดก็ไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกันพี่น้องเนาะว่าทาง อ่าน้องบิวลี่เพิ่นสิอยู่บ้านซ่านหรือว่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้นัดได้หมายพี่น้องเนาะ <laughs> ไปไปบ่ลูกเจ้าสิไปไสมื้อนี้
เลย
ไปหาไผ
เรียน
เจ้าเว้ามาอยู่เจ้าสิไปหาไผลูกอย่าอมมือด้วยอย่าอมมือ
เพื่อน
ไปหาไผไปหาไผเว้าดีๆ สิไปหาไผ
ไปหา
น้อง
น้องเบล
น้องเบล บิวดี้บ่
ไป
อ๋อบิวดี้อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปพูดละไปอยู่บ้านเนินซานของอ่าน้องบิวดี้อ่ะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านเนินซานของบ่อเตียงทอง Channel เฮาพี่น้องเนาะคือว่าเป็นบ้านของน้องบิวดี้พี่น้องเอ้ย ก็โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยย่านผ้าฝนตกอีกอยู่มื้อนี้ก็ ดูอันนี้ก็จะเป็นทั้ง อ่าบัตรพี่น้องเนาะบัตรบ้านของบ่เสียงเองพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวช็อตสุดท้ายเดี๋ยวบ่เสียงสิไปถ่าย อ่าจักเด็กจักหน่อยพี่น้องเนาะว่าหอกองเฮานี่เพิ่น อ่าได้ดำเนินการไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิอัปเดตให้ทาง อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนํกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ดูอันนี้ก็มากับลูกสาวมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากมาเล่นน้ำน้องบิวลี่แต่เพิ่นเข้าประตูบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ลูก ใช่น้องบิวลี่เด้ เอิ้นไหม อ้าวเข้าบ่ได้ช้ำบาดนี้ เฮ้ย แหมบาดสิมาเข้าบ่ได้ช้ำบาดนี้เนาะ อ้าวโธ่ <laughs> ไป อึบ ใช้น้องได้เอิ้นน้องอยู่ ฮะ พี่มาพี่ มาพี่เร็ว ปลาปลาโด่งเนาะอันต้นตะกบมานี่ตัดแต่หึงหรือบ่นี่
เออถึงแล้ว
โอ้ อ้าวมาแล้วบัดนี้
ถึงแล้ว
อ่ะสบายดีกันเยอะฮะเร็ว
สบายดี สบายดีไหมลูกสบายดีลูก
<laughs> ใช่
อืมสบายดีลูก
อ้าว
สบายดีกล้องไหม
<laughs> ใส่เป็นเฟิร์สอยู่เนาะ
สบายดีกล้องนี้ลูก สบายดีกล้องลูก
อืม <laughs> มาเบิ่งตูนเนาะ
เห็ดย่างเนี่ย เห็ดย่างไหมบ่รู้
อืม
ย่างไหม ย่าง
อยากมาน้ำหมูนี่กะ
เรียนโรงเรียนสิ
หยุดไม่ได้ไปครับ
เออ
ว่าหยุดอ่าห่อเข่านี่แหละ
อืม
คุณครูเพิ่นบอก
ไปนางมึงสั่งว่าบ่ได้ใช่เออค่ะคือคือบ่เคยเห็นแท้นี่เอื้อยมาดินน้ำเลยกะ
อายบ่
บ่
อืม
เอื้อยมาดินน้ำเลยกะเฮ็ดย่านบ่น่ะ
<laughs> เอาไปยังล่ะล้มนะ พวกของเด่นแล้วมัน
อืม
<laughs> เอานี่เนาะใครเป็นจังไดใครหรอวะ บ่ไปหาหมอใครหรอบ่
ว่ากันบ่
บ่นั่งหลายแหละ
เออเออใครอยู่ใครอยู่ มันหักแค่ถ้ากินยากะ
แค่ว่า
อืมโอ้ยกลุ่มให้ก็ซักยากินยากะ ตายหน่อยตายเลย
ไปเอิ้นพอเตียงมาไป
แม่นปุ๊บได้คือ
เอิ้นพอเตียงมาเด้อ
นี่น่ะเอื้อยมาดินน้ำในลูก เออ
มาพี่ลูกมาเรียกมานั่งดิมานั่งดินน้ำน้อง
เอื้อยมาดิน เอื้อยมาดินนั่น
อ่ะ นี่มานั่งเพียง
นี่น่ะ มึงในเอื้อยครับ ไปน้องดินครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ดินกันไปลูกไป ดินกันไป
เออ
เฮ้ยคือก็เห็นกันนะ คือก็เห็นกันแฮะ โอ้โห น้องดินน้ำกันแล้วมั้งน่ะมันเอื้อยมันดินน้ำ สบายดีเอื้อยปะสบายดีปะ
ใช่ กินข้าวแล้วบ่
สบายดีปะลูกปะ
หืม
กินแล้วสนุก อืมไปนั่งดินน้ำเอื้อยเด้อ
เอายังวะนี่เอาของน้องมาดินยังนี่
เออเออลงดินน้ำกันแล้วลูกเอ้ยอืม อืมอืมอืมดินน้ำกันมา
ตัวเพิ่นเนาะโอ้ลึกอยู่หรอ สองอันนี้สองปีกว่าเลยนั่นตอนนี้ปีปลายนิดนึง ห่างกันตั้ง
กูกินข้าว ข้าวบ่สบาย กินแต่น้ำ
เน้นนมเหรอเนาะ
อืม บัดกล้องพอคือสบายแล้วแท้ขันเห็นแล้วก็นกมือสบาย
เอ้ยเนาะ ใช่สบายอยู่สบายดี
นกมืออยู่ลูกนกมืออยู่สบายกล้องอยู่
ตูจ้าอยู่
นกมืออยู่
<laughs> อยากอายเนาะ
เออเกินคืนแท้นี่บ่เฮ็ดเกินคืนแท้นี่ฮะ ฮะ
เอาอย่าเข้าไปลูกมาว่าแม่
เออเอาแข่งตัวนี้ลงข้างนั้นได้ลูกเออ เออเออเออนั่งกันอ่ะ เออกดเออเออเออ
โอ้ย แฮกไปเลยเนาะ
เออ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  เออ เออ เปิดรถมา เออ
ออกกำลังออกกำลังกาย
กดเอเวอร์เนี่ยกด กดเอเวอร์เนี่ย
ออกกำลังกายเร็ว
ขึ้นได้ไหมเปรี้ยว ขึ้นไหมนะ
ไปพี่น้องไอ้เนาะ อ่าข้างบนเตียงกันมาแล้ววันนี้โอ้ยเอาจะเอาของไผมานี่นะเอาไปเอาไปให้น้องลูกไปไปคืนเพิ่นได้ บ่แม่นของเจ้าได้นะลูกไป เอาไปคืนน้องเด้อ อืม ใช่
สบาย
เฮ้ยน้องเตอร์ว่าไปโรงเรียนบ่หยุดแต่ว่ามื้อนี้นะ
เอา
เอาเตียงสบาย
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดี
เออ แต่เช้าแต่เช้าแท้บัดนี้เนาะมันดิ่นบ่
มาหากินข้าวน้ำซ้ำปลาได้หิวข้าว้
โอ โดย อึ๊บ ข้าวมีแต่แจ่วพริกนี่แหล้ว เบิ่งดูน่ะเบิ่งตกได้ฮะตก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 
อานั่งกันกัน อึ๊บอ่ะ
มามาหมดนะนะขี้ขี้ขี้ เฮ้ย
อืม
หมดได้ฮะน่ะ
อานั่งลงหน่อยลูก
เอ้ยตกได้หันมาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
เออ เอานี่มานั่งเล่นนี่ก่อนนะ
เออ อย่าญาติกันอย่าญาติกันเลยอย่าญาติกัน นี่น้ำกัน
กินน้ำกันเด้อ
เด็กน้อยโอ้ยอย่าเฮ็ดเอื้อยกว่านะอย่าเฮ็ดเอื้อยละ อย่าเฮ็ดเอื้อย ซ้ำกันเลย
อืมบ่ซ้ำแล้วกลัวอีกบ่เตียง
เออ
กลัวอีก
จักปีบ่เชียง
ลูกเสียงสองปีห้าเดือนเลยเด้
อืม
นี่ปีบ่พอฮอดสี่ปีปลายนึง
ปีปลาย ปีปลาย
คนละนั่นกันเลยคนละเกตเด้
ชื่อ
อืมเลยก็เป็นเช้าแล้วบ่บ่เตียง
ยังขี้มูก เพมาเช็ดขี้มูกอยู่เนี่ย ขี้มูกย่อยเงี้ยเงี้ยเงี้ยเนี่ย
อืม แบบว่าไปใส่ก็ต้องถือแพร่แบบนี้นะนี่เนาะ
แม่นเช็ดขี้มูก
เช็ดขี้มูกย่อย
อย่าญาติกันลูกละ
อันนี้ก็ ขี้มูกย่อยได้นี่ก็
ขี้มูกคือกัน เบิ่งไปเอาอันรถมาให้เพิ่นลิ้นก่อน
อืม
เนาะ
เนี่ยของเล่นกันบาทนี่ อืม
เอาลิ้นน้ำกันเอา
พี่พี่ นี่นี่
เอาอย่าญาติกันเอา เออลิ้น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 
มาแบ่งกันอ่ะ
แบ่งกัน แบ่งกันลิ้นน้ำกัน ฮะนี่ชุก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 นี่ชุกนี่ ชุกนี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เนาะบ่เตียงฝนสิตกบ่จัก
ฮะย่านอยู่หัวเชียงไง
อ๋อมากินนี่นนทางเช่นนี่ปู
บ่
ครับเอา
เกือบตกคลองบ่
เกือบตกคลองรถยังคออ่อนอยู่ซับนะรถเนี่ย
เออ
ไปบ่ได้
เว็บจีนบ่
เว็บจีน
ชื่อตั้งแต่รุ่นไหนนี่
เป็นชื่อแล้วนี่ก็ เช่าน้ำพะเท่า
เช่า เช่าเท่าไหร่น่ะ
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้จ่ายอยู่ สี่พัน สี่พันบาท
สี่พันบาท
<laughs> ราคาสี่พันบาทจักนักห่วงจำไรแล้ว
เช่าเอา
เช่าเอาท่านได้จ่ายอยู่
อืม คักแล้วซะ
<laughs>
เช่าน้ำปลาเท่าบ่ตั้งใจก็ได้ดอก
เช่าแล้ว มามาเก็บเก็บ
<coughs> ทิมรถอ่ะดูทิมทิมทิม
มาตัวนี้
ทิมพี่เล็กนะลิ้น
นี่เล่นนี่นี่นี่
ลิ้นเออ
เออนี่ เนาะ ยังเนาะบ่เตียงให้กินข้าวกินน้ำบ่
โอ้ย ยังอยู่บ่เชียงเลย เออยังทันได้กินดอกบ่เชียงกินนะบ่
ยังนะบ่สิมากินน้ำเจ้านี่แหละมาแต่เช้า
เออเดี๋ยวไปหาเบิ่งรับประแดกตรงประแดกตอนนะพอสิมีอยู่ดอก
ตลาดซับบ่
เนาะ เออ บ่ได้ซับได้อยู่แถวบ้านก็เฮ็ดเป็นตอนแล้วฉีกตอนโน่นนะบ่เชียง
ตอนฉีกตอนย่ำเลยบ่
โอ้โจ้ๆๆนี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ดื้อขนาดเอ้ย
เนาะมีแต่อุ้มแล้วบ่เตียง อุ้มใส่แอวเลย
อึบ อึบ เออ
<laughs>
อ่า ไปไปดินวัดผู้ไป
อืม
ไปลงไปดินวัดไป
อ่ะเสร็จหมดอ่ะ
เจ็ดโมงเนี่ย
เอ้ยบ่แม่น
ไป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 
ไปอันนี้เนาะพี่น้อง
อืม
ต้องไปวัด
ไปเบิ่งของกองบ่
เอากอง
ไป เบิ่งหลอดไฟพร้อมบ่เตียง <coughs> มาใส่
โอ้
ไอ้เกมบ่เช้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ยินอยู่พี่น้องเนาะอุ้ม <laughs> อ๋อเนาะรถไฟ
โอ้ย
เนาะ อึ๊บอ่ะไปเบิ่งหอกองน้ำกันเนาะบ่เตียงไปฮอดไสแล้วนี่ปั๊บ
มา มาใส่เกิบก่อนใส่เกิบ
อ้าวดูมาเกิดมาบาดนี่ บ่ได้ใส่ครับหมอนี่
ยัง ลุย
มาดูว่า อึ๊บอ่ะ
ลุย ไป ลุยเลยมาพี่ มาไว้
บ่ได้ใส่รองเท้ามาซ้ำเนาะ
ฮะ ใครอยู่ดอกเพิ่นลาดปูนอยู่
อืม ใครอยู่ดอกอ่ะ
<coughs> ย่านบ่
ใช่ดอก
ย่าน
มาคุณแม่เนาะบ่เตียง
ไป
มาดูไปไปย่างไปไป ไปน้ำน่องผู้เร็ว อื ม
ไปเอาไว้ทิมทิมมัน
ใช่ <laughs> โอ้เนาะ ทางสร้างเพิ่นก็บ่โตพี่น้องเอ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ อ๋อโตเนาะบ่เตียง
ผสมบกผสมปูนอยู่พี่น้องเอ้ย
ถือ ผสมปูน ถือว่า รวดเร็วเนาะมาบัดนี้กับพี่น้องเอ้ย
แต่ต่ำอยู่
ขึ้นอันน่ะนั่นเลย
มาไว้มาไว้
เป็นห้องยอดโซฟาเลยเนาะ โอ้ยอดนี่
เท่าไรน่ะ ว่าวราคามาเบิ่งดูมีมีคนถามมา ยอดโซฟา
เจ้า เจ้าภาพบ่
สิบห้าล้าน
อ๋อหมื่นห้า
บ่แบบนี้พออยากได้เห็นนะตัวตัวตัวใหญ่ๆนี่ <coughs> สำใดก็ได้บ่ อื
อ๋อ
ม แต่ว่าเริ่มเริ่มต้นสิบห้าเนาะหมื่นห้าโอ้
เริ่มต้นสิบห้าหมื่นห้า
แต่ว่า ได้ได้ได้ ประมาณสองสามนี่ก็เฮ็ดได้เนาะ ใหญ่ขึ้นเนาะ โอโอเคโอเค
อืม อืม
โดย
โอ้เนาะ อ่า
กับกับเนี้ยกับนาคเพิ่นว่าว่าเชียงไง
อ๋อนาคนำ
เออนาคนี่เพิ่นแต่งนาคตัวละยี่สิบห้าเออตัวละตัวละสิบห้า
ตัวละสิบห้า
ตัวละหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันบาทเท่ากับสองตัวสามหมื่น
แม่น แม่น
เออสององค์เนาะ
ระบบ ระบบผสมปูนพี่น้องเอ้ย
โอ้
แมคเนี่ยแมคโครบ้านนอกเนาะไอ้ว่ารถเคนบ้านนอกนะ
เนาะ <laughs> ใช่เชือกข้าวดึงได้บ่
เออ
เก็บบ้านนอกเรา
รถเคนบ้านนอก
<laughs>
คักอยู่เด้นี่
เนาะ โอ้กระบะแบบนี้นี่ ขายอยู่ไสเนาะมีขายบ่แบบนี้
ของสร้างเพิ่นจักเพิ่น
<coughs> กระบะ โอ้เชียงก็ก็เว้าได้กระบะ
ก็สิมีแล้วมัน ใช่โอ้กระบะมีขายบ่กระบะนี่ครับว่า
โอ
กระบะแบบ
้
อาม่านี่ เออ
มีขายอยู่บ่
เพิ่น ประมาณเท่าไหร่
บ่ตามห้านค้าห้านขายเนี่ย อ๋อน่ะพันบาทบ่ โอ้โดยโดย อ่าว่าอยากให้ไปให้น้องทงนะบ่เตียง
อืมชมปูนบ่
ผสมปูนบ่ต้องอันเฮ็ดเฮือน บ่ต้องก่อยแบบในพื้นในหยังแบบซี่เลยเนาะ มันพันแปดแปดเก้าร้อยพันหนึ่ง อืม โดยโดย โอ้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วซะนี่ถือว่า ก็บ่แม่นเป็นสิบพุ่นบ่นี่
ทีมงานบ่
ทีมงาน
จะเฮ็ดของเพิ่นลูกหล่ะจะเฮ็ดของเพิ่น้
โอ โดยโดย
ยังมีอัน ที่หลักๆตอนนี้ก็ ยอดโซฟาเนาะ
ยอดสภา
เออ แล้วก็ เออ แล้วก็นาค
พญานาค
พญานาคตัวละ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้ ก็สิแบบคือทั้งซิมเฮาเนาะบ่เตียง
แม่นประมาณไปเบิ่งพี่ก็ได้ตัวอย่าง
เอาตัวอย่างเนาะ
ไปลูกหล่ะไปอู้เปื้อนเปื้อนเปื้อนมาพี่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 
อืมไปพาลงมาพาพูมา
ไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอึม
งามคุณนี่บ่ โอ้ ไปยังไปเลยมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
อ่ะอย่าเล่นเด้อเดี๋ยวล่มเด้อ
คอยมา
มามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ
มา
ก็แต่งขึ้นสมคามัน
เกือบเฮียละมาใช้เกือบกัน
อืม
ได้ทิ่มหัวมัน
เอ
โดยโดย
อ ไป
โอ้ ก็สิ
อืม
เนาะบ่เตียงประมาณนี้บ่
ประมาณนี้แหละ <coughs> พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เพื่อเพิ่นตกแต่งทาสีทาอย่างลวดลาย
เพื่อลง สเล็กลงหยังเนาะแต่อย่างในแนว เก็บลวดลาย
ตัวละหมื่นห้า
โอ
โอ้
้
มาลุกลุกขึ้นมาบิว มาไว้ค่อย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  เอ้ยมองพิมพ์หัวมันเฮ้ย
โอ
อ๋อ
้ โอ้นี่หัว
งามอยู่เนาะ
หัวพญานาคพี่น้องเอ้ย
งามบ่บ่เสีย
งามเตียง
เนาะตัวละหมื่นห้าเพิ่นว่า
ตัวละหมื่นห้า
สีก็เอาสีแบบนี้บ่ แบบเดียวกันเนาะ
สีของแท้ใส่โลด
เออ
ลงลงแหลกใส่ให้มันเหลือม
โดยโดย
นี่บ่ได้ลงแหลกจักอย่าง
เออ อันนี้บ่ได้ลงแลกบ่นี่ อ๋อมันก็บ่เหลื่อมปานใดเนาะ
อ่าต้องลงคัดเงาจักหน่อยเนาะมันจังสิเหลื่อมเงา
เออ
อันนี้อีกมุมหนึ่งพี่น้องเนาะทางหอกองเขาก็อ๋อตัว
ใหญ่อยู่
ใกล้แล้วพี่น้องใหญ่สูงทึม กำลัง
แต่ก่อนเคยเห็นแต่อยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย
อ่าใหญ่ๆแบบนี้นะแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่
อ๋อถือว่าใหญ่สูงเลยบ่เตียงเนาะ
แม่นอยู่บ้านเฮายังบ่เห็น
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย
อย่าไปลิ้นอย่าไปลิ้นมาพี่มาพี่มาพี่ ไป
อ่ะสะโอเคพี่น้องเนาะกะสิ
ผู้ เออ
อ่า
เลาะไปเบิ่ง
บ่เชียงกะสิมาอัปเดตเรื่องของของพี่น้องเบิ่งพอสำนี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยว
โดย
ติดตามอีกต่อไปพี่น้องเนาะก็สิอัปเดตให้พี่น้อง
ไปมาพี่ไปลูกหลานไป
ได้รับได้ชม นำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะสำหรับหอกองอ่าบ้านบ้านของบ่เชียงเองพี่น้องเนาะอยู่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ค่อยค่อย
โดยตอนนี้ก็มีทางพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สมทบเข้ามา อ่าถือว่าหลายพี่น้องเนาะช่วงนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลังเร่งอยู่เนาะทางแห่ทางซ้ายก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นปูนเป็นหยังกับพุ่นแหละเนาะยังปกเต็มอยู่
มาพี่มาพี่แข่งกันเน่งเน่งเน่งเลย
จับ คักแท้นี่เนาะ
เออ
<laughs> ไปซะเนาะ
มาพี่
ก็ถือว่าเขามา
โอ้ย
วัดมาว่ามื้อนี้รอบเช้าพี่น้องเอ้ย
มาหานั่งดินอยู่วัด
นั่งเล่นอยู่วัดเย็นๆเนาะ เออโต นะใส่น้องอันบิวตี้เด้
มาพี่บิวเอ้ย ถ้าเอ้ยเพิ่น
อืม
มาพี่มากล่ามามาพี่มาพี่มาพี่
<laughs> เออไปมื้อนี้ก็มันสิได้ไปทางไหนเนาะบ่เตียงมื้อนี้
ตกนะ ก็สิไปไล่หม่องไล่บอนอยู่
อืม
ไปหาน้องมีแน่เนาะแล้วก็ไปหาไอ้จอยแน่ แล้วก็สิไปหา
ไอ้จ้อย
แม่นรอบเลงก็ พุ่นละไปอัปเดตอันน่ะไม้ไปจ่ายเงินค่าไม้ของทงพุ่นละ
โอ้
โดย
พอดีแล้วพอกันอีกแล้วสารมื้อนี้เนาะรอบแรงคือเก่าพี่น้องเอ้ยค่ำมืดอยู่หั่นแหละมื้อนี้ยุงตบยุงอยู่หั่นแหละ
รอบแรงเนาะเอ อ ใส่เกิบมาพี่ลูกหลานมาพี่
<laughs> เนาะ เออ อ่ะสะโอเคเนาะสะเนาะเดี๋ยวก็ได้สิได้เดินทางแหละพี่น้องตอนนี้ก็
อืม
อ่าสิบโมงกว่าแล้วพี่น้องเนาะ
มาพี่มาพี่มาพี่ สิบโมงแล้วบ่เชียงไปทางไหนซะ
โดยก็ ก็ว่าสิบ่เชียงสิขึ้นไปเมืองอาจสะพังทองมื้อนี้
บ่ขึ้นไปทางดงเห็นผมบ่
ทางดงเห็นผู้ดีมีอ่าเคสน้องที่บ่เชียงได้ถ่ายทำไปอันเพิ่น
โอ
ขายเฮ็ดเดี๋ยวเพิ่น
้
อยู่ข้างทางแหละ
โดยโดยโดย
ว่าสิเอาโทรศัพท์ไปให้เรา
โอ
จัก้สิไปพบไปเจออยู่ไสแล้วอยู่ลงของป่าพุ่นแล้วมื้อนี้ก็อันนี้ก็เพราะว่ายังบ่ได้ ฮู้เลยว่าน้องเพิ่นอยู่บ้านหรืออยู่อยู่ไสนะบ่เตียืงต้องถามจักสิเจอบ่เจอไป
อ มจักสิเจอหรือบ่เจอ เออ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 
บุกถาม
เออ
<laughs> เป็นจังไดแหละ
เออเนาะ เอาไปรุ่นไปรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไกลอยู่ รุ่นนำกันเนาะว่าสิพบสิเจอน้องหล่าเพิ่นหรือบ่
เออ นั่งลงนั่งลงอย่าอย่าพากัน ยืนลิ้นไม่ลูกหละมันมื่นนะตกนะฮะ
มันอ่าหมื่นเด้อ
มาพี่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 โอ้โหนั่งลงนั่งลง
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งอ่ะนั่งลงก่อนลูกจัง
นั่ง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 
อ่าจังไรก็กลับแล้วเนาะ
เออพอมื่นตกหัวแตกนะฮะ
อ่า โดยโดย
มันเจ้าพยานมันหัวแตกด้วย
อาสับพี่น้องเนาะอ่าจังไรก็ อ่าอยากบุญไหว้นี่เด้อพี่น้องเนาะอ่าเด็กน้อยๆพี่น้อยพอลูกอ่อนประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
อืมพอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้
<laughs> อ่ากะบ่เสียงมามื้อนี้เนาะได้นัดบ่บ่เตียงไว้กะ
โอ้
อ่ามีแม่เนาะแม่ฮัก
โอ้มาพี่มาพี่มีเอ้ย
อ่าโดยแม่ฮักเพิ่นก็ได้ติดตามรับชมทาง อ่าในใน Facebook ของบ่เตียงเนาะว่าว่าทางน้องวิดี้บ่สำบายว่าซั่น
โอ้ โดยโดยโดย
ก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวน
เออนั่งลงนั่งลง
อ่าให้ผ่านให้เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
จำนวนห้าแสนกีบ
โอ
มามอบ้ให้ทางน้องบิวดี้เนาะ
ขอบใจหลายๆเนาะ อ่าทั้งแม่เพิ่นก็
<laughs> ค่าลงค่ายา
ค่ายาเนาะอันนี้ก็ยังบ่เซาอยู่
เนาะ
ไปหาหมอแล้วก็ซื้อยามาให้กินเท่าใดเทื่อเลย
เนาะโอกาสนี่แหละพี่น้องยังไองอกแงกอยู่นานเศร้าไก่งานนี่พี่น้องเอ้ย
เออ เบิดทั้งพ่อทั้งลูก
โอ้ยเนาะ
เนาะ มาพี่มาพี่มิมิจะพาน้องไป
อ่ะโอเคบัดนี้เนาะ
บ่ได้อยู่ซื่อได้อีก
ก็จะบุญว่าเนี่ยเนาะ
เออ
เดี๋ยวบ่เชียงสิอ่า
เอออย่าพาลงอย่าพาลงอย่าพาลง
ให้ทั้งลูกสาวบ่เชียงเป็นตัวแทนมอบให้ทั้งน้องบิวตี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งว่าการมอบนี่สิ
เออ เอออย่าพาอย่าพาอย่าพา อย่าพาโอ้ เดี๋ยวคอยลงคอยลง
ได้หรือบ่
<laughs> ดื้อชุดอย่าพอลงอย่าพอลงนี่นี่นั่งดินเอื้อยกันนี่นี่
เนาะ อ่ะ
อ่า
เอาลูกอ่ะ
นี่นี่นี่ถ้าเอาเงินเอาเงิน
ลูก เอารับเงินรับเงินแล้วก็เอาให้น้องอยู่นี่เอาให้น้องบิวดี้เด้อยื่นให้น้องอยู่อ่ะ
เงินเงินเนาะ อ่ายื่นยื่นให้น้องด้วยหายื่นให้น้องด้วย
อ่ะเอายื่นให้น้อง
ยื่นให้น้องด้วย
เอายื่นให้น้อง
ยื่นให้น้อง
เอาเอาให้ไปเลยลูก
<laughs> จะไง
เอาเพิ่นอยากได้เด้นี่เนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาให้ที่หลังเด้อของเจ้าเด้ออ่ะ
อ่า
จับเอาลูกเอาให้น้องบัดนี้เอาให้น้องบิวดี้
อ่า ให้น้องด้วยเอ้าหับเอาวันนี้ขอบใจเด้อ ขอบใจทุญาก่อนทุญาทุญา ไว้ทุญาก่อนทุทุเออเอาวันนี้
เออ
อ่าขอบขอบใจบัดนี้
อ้าวเนาะอ่า
โดยก็ เออ
เดี๋ยวเจ้าจังเมื่อเอาน้ำพร้อมดังนะลูกเด้อ
แล้วก็อยากได้บ่
เราอยากได้ได้เพิ่นก็
เออถือเอาถือเอาไปใช้ค่ายาเด้อซื้อยากินเด้อ
งงคือกันเนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ยต้องขอ
นะเดี๋ยวเนาะ
ต้องขอขอบคุญขอบคุณเม อยู่ทาง เพิ่นให้บอกชื่ออยู่บ่
อ่าบ่เพิ่นบ่ให้บอกชื่อบ่เตียงเนาะก็เป็นแม่ฮัก
อ๋อมีแต่แม่ฮักเนาะ
แม่ฮักทางทีมงาน
อยู่ทาง USA บ่
USA
โดยขอให้แม่และครอบครัวอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าที่ได้ช่วยลูกช่วยหลานเนาะอ่ามอบเงินอานาค่ายาให้หลานในมื้อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงอ่าทั้งพร้อมครอบครอบครัวโชคดีตลอดปีและตลอดไปเนาะแม่เนาะสาธุเด้อเนาะอ่ะสาธุก่อนเดี๋ยวทุยาก่อน
โดย ฮะบัดนี้เนาะอ่ะก็สิได้ก็สิได้
ทุทุทุนาทุยาพี่ไว้
อ่าสบายดีเด้อบัดนี้เนาะจ้า
ทุยาเอ ออ่ะไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็
โดยเนาะ
ออกไปเฮ็ดคลิปก่อนบัดนี้ถ่ายคลิปคือเก่าหั่นแหละเดินทางแล้ว
แม่นเดินทางแล้วบัดนี้บ่เตียง โดย
ฝนก็สิมาได้เนาะ
ถือว่ารอบเช้าก็มา
อืม
อ่าถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงสำหรับหอกองเฮาว่าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเนาะก็มีพ่อแม่พี่น้องก็ทักทายเข้ามาก็ก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดี
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น เออ แม่น แม่น
มามอบเงินให้ทางน้องวิลลี่แล้วก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลย
โดยขอบใจหลายๆเนาะ เออไปซะไปกลับได้วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ โดยเนาะบ่เตียงกับบ่เชียงก็สิเดินทางต่างคนต่างไปแล้วบัดนี้เนาะ
เดินทางไปต่อ เออเออไปกับบ่จันบ่หรือบ่บุญ
น่ น่าจะไปก็บ่จันมื้อนี้บ่เชียงก็
โอ้โดยโดยโดย
อ่าแต่ว่าเพิ่นถ่าอยู่แล้วบ่จักอยู่นี่จัก
โอ้โดยไปไปลูกหลานไปไปซื้อยาไปเฮาก็กลับเนาะ
ไปซะเนาะ โดยโดยบ่เชียงก็สิได้ลาภาพบรรยากาศกับหอกองพี่น้องเนาะกำลังเริ่มสร้างเริ่มต่อเติม
กลับเนาะ
อ่าเร่งอยู่พี่น้องเนาะทั้งสร้างเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยถือว่าคืบหน้าก็ รวดเร็วพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะผู้เสียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะก็ได้นัดทั้งบ่เตียงพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าบ่เสียงมาเป็นสะพานบุญให้ทั้งแม่ฮักพี่น้องเนาะ อ่ามอบเงินจำนวนห้าแสนกีบพี่น้องเห็นนะทั้งน้องวิลลี่พี่น้องเนาะ กาบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ หลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้ลูกนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ โดยสำหรับลูกก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้ทางแม่และภายในครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะ โดยอ่ะในกาบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้อง กันไปเบิดสุขุสุคนแล้วเด้อพี่น้องเนาะ โดยไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกับลูกสาว อ่าน้องเอเบลพี่น้องเนาะ ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อสบายดีเด้อ อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะอ่ะ